สวัสดีครับ วันนี้เสนอ ดับคู่10หน่วยบน ใครไม่เชื่อ ก็เล่นตาม มาย้อนดูสูตรกันนะครับ งวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่ง 13560 ออก903งวดที่สอง80237ออก272งวดที่สาม 35782ออก82ขออภัยนะครับ งวดที่สี่68015ออก605งวดที่ห้า80237ออก530งวดที่หก13560ออก453งวดที่เจ็ด35782ออก82งวดที่แปด80237ออก478นะครับ78 งวดที่9 2 4 6 7 1 2 4 6 7 1ปังปังเลยครับ1 2ออกนะ งวดที่10 8 0 2 3 7ออก2 0 2หามมาสิ วันที่11 2 4 6 7 1ออก4 4 6 4 6มี เบิ้ลคู่หน้า เบิ้ลล่าง วันที่12 6 8 0 1 5ออก9 5 1วันที่13 1 3 5 6 0ดับคู่10หน่วยบน เห็นมันเข้าอยู่นี่นะทำไมมันนับ บางคนงง ลองดูครับใครชอบใครไม่ชอบ หวยยังไม่ได้ตั้งอุปกรณ์เลย
เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด
คิดไปได้หมดนะจะคิดแบบไหน มีสมองก็วิเคราะห์ความชอบนะหวยมันยังไม่ได้จับกันนะครับ เราก็มาวิเคราะห์ต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นมีสูตรไม้เลือกมากมายครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดนะครับ ถ้าไม่กดแล้วก็จะพลาด โอกาสทอง โอเคครับเดี๋ยวพบกับสูตรต่อไป